ท่ามกลางสายลม แสงตะวัน ละอองทะเล และฟากฟ้า เสียงตักบีรยังคงดังกึกก้อง แผ่นดินที่หัวใจของผู้ศรัทธายังคงโน้มลงสู่พื้นดิน เพื่อแสดงถึงความถ่อมตน สักการะพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียว เพราะทุกแห่งหนที่สะอาดคือสถานที่ที่อัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์ แผ่นดินนี้มีไว้สักการะพระเจ้า เตรียมพบกับสลามปัตตานี จัดเต็มกับวิชาการเข้มข้น บันเทิงฮาลาลเต็มเวที ชมภาพยนตร์ฮาลาล สนุกกับโซนเครื่องเล่นเด็ก พร้อมเมนูอาหารร้านดังสุดอร่อย ให้ลิ้มลองกว่า 200 เมนู และช็อปของฝากสุดพิเศษ สลามปัตตานี มหกรรมความสุข สนุกได้ทั้งครอบครัว วันที่ 5 และ 6 กรกฎาคมนี้ ณ สนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี